คุณภาพแอนิเมชันของ Attack on Titan The Final ของ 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 Final part สองเนี่ย ถ้าเทียบกับ part แรกแล้วดูดีขึ้นมากนะครับผม จากการที่ผมได้ลองใช้เนตรมารสแกนดู ทั้งในเรื่องของแอนิเมชันที่ดูจะลื่นไหลมากขึ้น การลงฟิลเตอร์ให้ผลงานดูมีสไตล์ art ของตัวเอง ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้ครับ ดูได้ แต่ถ้าถามว่าดูดีและน่าประทับใจไหมอ่า <laughs> เดี๋ยวผมจะพ่นให้ฟัง Titan part สองนะครับ เป็น part ที่ดูจะมีความเป็นดราม่ามากกว่าที่จะเป็นแอคชั่นตุ่มตามนะครับ โดยภาพรวม ผมไม่มีปัญหาอะไรกับดราม่าของไททันครับ ทุกอย่างโอเคใช้ได้ แต่ที่อยากจะพูดถึงคือในส่วนของแอคชั่นแอนิเมชัน ซี จี ไอ ไททันนั่นนะครับ ตรงนี้จะพูดรวมไปถึง Titan Final part แรกเลยละกันเนาะ มันเป็นอะไรที่แปลกตากันเลยทีเดียวครับ กับการที่ไททันย้ายมือจากวิทมาอยู่กับแมปป้าแล้วมีการใช้ ซี จี ไอ ไททันกันเกิดขึ้น อันเนื่องด้วยปัญหาในกระบวนการผลิตหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หรือทางทีมงานมีวิสัยทัศน์ vision ที่จะใช้ ซี จี ไอ ไททันอยู่แล้วหรืออย่างไร ในเรื่องของการ blending ซี จี ไอ เนี่ย การพยายามทำให้มันดูกลมกลืนเข้ากับฉากก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะดูลอยๆ ดูเป็นโมเดล ทรี ดี แข็งๆ ยังไงอย่างนั้น ดูผิดหูผิดตากับไททันภาคเก่าๆ ที่ร่างผ่านสองมือ animator เอง แน่นอนว่ามันจะส่งผลถึงฉากแอคชั่นด้วยความที่ ซี จี ไอ ทรี ดี เนี่ย ในที่นี้อาจจะไม่ได้ส่งผ่านอารมณ์ Impact ความรุนแรงในการต่อสู้ได้ดีเท่ากับ ทู ดี ฉากเท่ๆ Storyboard cool ๆ ไททัน ซี จี อาจจะไม่ได้นำพาไปถึงจุดๆนั้น ด้วยความที่เป็นโมเดลอย่างที่เห็นแล้วครับ ไม่ว่ายังไงมันก็ดูแข็งอยู่ดี เหมือนเรากำลังดูเมะขับหุ่นยังไงอย่างนั้นเลย ผิดกับไททันภาคก่อนๆนะครับ ที่การต่อสู้ของไททันเนี่ยเป็นอะไรที่ชูโรงเป็นอย่างมากแอนิเมชันเองหลายคนก็ว่ากันว่าอยู่ในระดับต้นๆของวงการอนิเมะ ในขณะที่ Final Season ครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นทางผ่านให้เนื้อเรื่องมันมันไปมันไปอ่ะนะ โดยที่ฉากแอคชั่นไททันอาจจะไม่ได้ถูก treat ถูกดูแลเป็นฉากที่น่าจดจำขนาดนั้น ผมเองก็ได้ยินเสียงโอดครวญเสียดายจากแฟนๆมังงะมาบ้างว่า ฉากในผลงานของอาจารย์อิซายาม่าเนี่ย ฉากนั้นฉากนี้ในภาพฝันของพวกเขามันไม่ได้ออกมาเป็นอย่างที่คิดนะฮะ ถ้าเราได้ไปดูผลงานที่อาจารย์แกวาดนะครับ ก็จะเห็นถึงจิตวิญญาณที่แกทุ่มเท Impact อารมณ์จากลายเส้นสองมิติที่สื่อออกมาเป็นอย่างมากเลย และด้วยจริตความเป็นคนดูอนิเมะนะครับ น้อยคนที่จะจินตนาการว่าฉากในแผ่นกระดาษตรงหน้าที่พวกเขาเห็นเนี่ย มันจะออกมาเป็นโมเดล ทรี ดี ตีกัน มันก็น่าเสียดายนะครับที่ไททันมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ในขณะที่แอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวที่น่าคาดหวังเอง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ผมว่าถ้าไททันได้รับการดูแลที่มากกว่านี้ ทำแต่ละฉากแต่ละฉากให้มันดี ให้มันออกมาเป็นตำนาน ให้มันออกมาเป็นภาพลักษณ์หน้าตาที่ดีของแฟรนไชส์ไปเลยเนี่ย มันจะไม่ดีกว่าหรือ หรือให้มันเป็นที่น่าจดจำเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ประสบการณ์การดูไททันของผมและอีกหลายๆคนมันคงจะฟินน้ำตาแตกมากกว่านี้นะครับ แต่ก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ส่งผลในท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้ออกมาเป็นอย่างนั้น ก็ถือซะว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนในเรื่องของมังงะกับการคาดหวังใน Anime Adaptation ละกันนะครับว่าผลงานภาพฝันของคุณมันอาจจะไม่ได้ไปถึงจุดๆนั้นด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ฉากแอคชั่น ทู ดี Animation ที่แมปป้าน่าจะทุ่มเทมากที่สุดก็นะครับ ก็น่าจะเป็นตอนที่ แปดสิบหก นะฮะ ก็ต้องชื่นชมปรบมือให้ เพราะว่าในตอนนั้นผมก็ enjoy กับอะไรหลายอย่างจริงๆนะครับ อย่างแอคชั่นของ ไททันกราม ไททันเกวียนเนี่ย แมปป้าก็เลือกที่จะใช้ ทู ดี นะครับ เพื่อให้อารมณ์มันไปสุด แกจะทำก็ทำได้นะครับ แล้วก็แล้วก็ทำดีซะด้วย ฉากที่ฟอกกือวิ่งฝ่าไททันเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ cool เท่แล้วก็น่าจดจำมากนะครับ แอคชั่นของมิกาสะเองก็ดีที่ออกมาได้ gore ดิบเถื่อนเอาซะมากๆเลย เนี่ยครับพอเป็น ทู ดี เต็มๆแล้วมันก็ส่งอารมณ์ความรู้สึกของฉากนั้นๆได้ได้ถึงจุดจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นถึงความความ lag อ่ะก็ตามนะครับ ความกระตุก หรือ potential ที่มันควรจะไปได้มากกว่านี้ อย่างมิกาสะเองก็ดีเนี่ยที่เป็นตัวละครสปอตไลท์ในแอคชั่นเนี่ย บางทีเธอก็ดูที่จะฟันดาบเบาๆไปบ้างนะครับ หรือบางทีมีแตะตัวแตกไปเลยก็มี อุปกรณ์เคลื่อนที่สามมิติที่เป็นเสน่ห์มากๆของไททันอาจจะไม่ได้โชว์เฟี้ยวเท่าแต่ก่อน แต่ในขณะเดียวกันผมก็เห็นถึงความตั้งใจของแมปป้านะครับ ในตอนที่ แปดสิบหก ถือว่าทำเต็มที่ครับ ก็ชื่นชมชื่นชมครับ ซี จี ไอ ของไททันพสุธากับบานาถผมผมไม่มีปัญหานะครับผมก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นอะไรที่สเกลใหญ่ particle เยอะนะครับ มีหลายๆตัวจะให้วาดมือมันก็ยังไงอยู่ ใน part สามนี่ก็ไม่รู้ว่าจะคาดหวังได้ไหมนะครับ กับการปิดของไททันจะมาในรูปแบบของการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน มาทุ่มเทกับแอนิเมชันเอาในบทบทนี้หรือเปล่า หรือเรายังคงพบเจอกับไททัน ซี จี อีกครั้ง แต่อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยนะครับ ขอส่งเสียงในฐานะแฟนคลับคนหนึ่ง ให้ได้จัดเต็มหน่อยนะครับแมปป้าและโปรดิวเซอร์ทั้งหลาย ไหนๆก็บทสุดท้ายแล้ว ผมอุตส่าห์อดทนฝืนใจไม่อ่านมังงะเพื่อมาดูอนิเมะโดยเฉพาะนะครับผม ให้ผมได้รับประสบการณ์ฟินน้ำตาแตกกับไททันอีกครั้ง หน่อยเถอะครับ